ขี้ขลาดจัง DABURA ของฉันก็ตายเหมือนกันนะ และฉันก็ไม่ได้บ่นอะไรเกี่ยวกับมันด้วย ฉัน ฉันยังไม่ตาย ถ้าเขาตายแล้วฉันขอกินเขานะ ฉันยังไม่ตาย อ่า ครอก แมตช์ต่อไปเป็นการแข่งขันระหว่าง CARACORU จากจักรวาลที่ สิบปะทะ TAPION จากจักรวาลที่ สาม ครับ ดังนั้นมันจึงเป็นการสละสิทธิ์ TAPION เป็นผู้ชนะการแข่งขันสำหรับแมตช์ต่อไปของเราจะเป็น SAUZA จากจักรวาลที่ แปดปะทะกับคูริลินจากจักรวาลที่ เก้า เอาละถึงตาฉันแล้ว กระดอเต่าของฉันมีน้ำหนักค่อนข้างมากบนเวทีนี้ ก็แค่ตาแก่คนหนึ่งแมตช์นี้จะใช้เวลาไม่นาน ฉันเชื่อว่าเพื่อนฉันคนหนึ่งฆ่าแกไปตอนที่ฉันยังหนุ่ม และแกก็ไม่แก่ลงเลย นับตั้งแต่วันนั้นมันไม่แฟร์เลย ซาซ่าพุ่งเข้าไปโจมตี คูริลินกระโดดหลบได้ ซาซ่าจึงโจมตีข้างหลังไปโดนกระดอเต่า เขาก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เอาละเอาละสหาย แกไม่ควรโจมตีคัตชินนะ เพราะมันอาจเจ็บเอามากๆได้จริงๆ ไอ้แกขี้บ่นฉันจะสอนบทเรียนให้แกเอง คูริลินกระโดดเตะเกือบจะโดนซาซ่า แต่เขาก็สามารถม้วนตัวจนเตะซาซ่าได้จริงๆ มีการควบคุมตัวเองนิดหน่อย ไอ้สารเลว แต่คนแคระตัวนี้โจมตีได้ไม่ไกล ฉันต้องใช้สิ่งนั้น คูริลินต่อยซาซ่าหลบ คูริลินก็ใช้กระดอเต่าโจมตีเข้าไป ฉันอาจจะแก่แล้ว แต่แกยังคงเป็นไอ้ห่วยตลอดกาล ปากดีนักนะ ถึงเวลาทดสอบความอดทนของแกแล้ว เจ้าเต่าแก ท่าไม้ตายนี้สามารถตัดผ่านโลหะได้ด้วย ขัดกระดอสวยๆของฉันน่ะเหรอ ไม่มีทาง กงจักรสังหาร คุริลินขว้างกรงจักรสังหารออกไป พร้อมกับซาซ่าที่วิ่งเข้ามาใช้ท่าไม้ตายรับเอาไว้ ซาซ่าโดนผ่าครึ่งครับ เป็นไปไม่ได้ ด้อยกว่ามอนสเตอร์ จุดจบนี้เหมาะกับแกจริงๆ ชัวร์ชัยชนะเป็นของคุริลินจากจักรวาลที่ เก้า กลับไปสู่พื้นที่ส่วนตัวของคุณ จากนั้นโกคูจะเข้ามาทักทายคุริลิน คุริลิน นี่คุริลิน อืม ต้องการอะไรหรือชาวไซย่า ฉันเองโกคูไง เจ๋งมากเลยที่นายเข้ามาได้ นายกลายเป็นปู่เซียนไปแล้ว ฉันไม่รู้จักคุณ แต่ฉันรู้จักเพื่อนชาวไซย่าของคุณ น่าเสียดายที่จักรวาลส่วนใหญ่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดอย่างคุณ ชาวไซย่าและปีศาจอาณาจักรคูเลอร์ ไซบอก บาบิดี้ สถานที่นี้ไม่ได้รับความเคารพ เราได้ผ่านครึ่งแรกของรอบชิงชนะเลิศครั้งที่ สามสิบสอง ไปแล้ว มาเริ่มพักทานอาหารกลางวันกันเถอะครับ และนี่คือฉากทานข้าวของผู้เข้าแข่งขันแต่ละจักรวาล พวกเขากินกันแบบเรียบร้อยมาก บูกินลูกกวาด ชาวนาเม็กกินน้ำเปล่า ครอบครัวฟิเซอร์แดกเหล้า ลูกน้องแดกข้าว ยกเว้น หยุดเปลี่ยนจานเป็นลูกกวาดได้แล้ว โอ้ยรักษาฉันที ฉันอยากจะเข้าไปร่วมโต๊ะกับเพื่อนๆในอดีตของฉัน แต่จะเลือกจักรวาลไหนดีล่ะ สิบหก หรือ สิบแปด ดี ชาวไซย่านี่กินแบบชาวไซย่าจริงๆครับ อาหารดีที่ขาดไป แล้วใครเป็นคนฆ่าพ่อครัวคนสุดท้ายบนโลกไปฮะ ลูกฉันกำลังจะเกิดแล้ว แน่นอนแน่นอน เรากำลังรอ แล้วคุณจะกินอะไรล่ะ เซลมองดูจักรวาลที่ สิบหก และ สิบแปด นั่งกินข้าว แล้วนายคิดว่าใครจะชนะ ฉันน่ะเหรอ ไม่มีใครที่ที่นายเป็นกังวลเลยเหรอ แม้แต่ซุปเปอร์จอมมารบูคนนี้ก็ไม่เอาด้วยเหรอ เขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายที่สุด แต่ฉันว่ายังมีกว่านั้น แล้วโบรลี่ล่ะ พ่อเคยสร้างเรื่องไว้กับเขานี่ เออ พลังของโบรลี่คงจะเติบโตอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี สร้างผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัว ฉันคิดว่าเขาคือคนที่มีพลังมากที่สุดที่นี่ มีพลังที่โหดร้ายและมหาศาล แต่เขาจะถูกกำจัดและส่งกลับไปยังจักรวาลของเขา เขาจะจู่โจมผู้ชมอย่างแน่นอน แล้วพ่อเอาชนะเขาไม่ได้เหรอ ได้สิ ฉันทำได้ แต่ถ้าไม่ใช่ว่าฉันเป็นคู่ต่อสู้คนแรกของเขา ฉัน การแข่งขันจะกลับมาแข่งอีกครั้งภายใน สิบ นาที การต่อสู้ครั้งต่อไปจะเป็นระหว่างเบจิโต้จากจักรวาลที่ สิบหก กับผู้เข้าร่วมที่ไม่รู้จักของจักรวาลที่ ยี่สิบ โอ้โห ฉันได้ยินมาว่าชื่อของเขาคือโบรลี่ ฉันยังได้ยินมาอีกว่าเขาเป็นบ้าตัวอันตรายและไม่ควรตื่นขึ้นมาเลย เอาละมาสเตอร์นาเมกสปิริตนักกีฬาของคุณอยู่ที่ไหน ก็นี่ไง จากการกดปุ่มนี้เพียงครั้งเดียว ฉันก็จะส่งแต่ละอนุภาคของจักรวาลที่ ยี่สิบ กลับบ้าน โบรลี่ของคุณจะกลับไปสู่ความว่างเปล่าในอวกาศที่ที่เราพบเขา ถ้าพลังของโบรลี่ยังคงเติบโตเหมือนที่เราเห็นเขาทำ แม้แต่เบจิโต้ก็คงไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าหมอนั่นยังมีชีวิตอยู่นะ เมื่อผู้ชมทั้งหมดเสียชีวิตหมดแล้ว นายคิดว่าพวกเขาจะจัดการแข่งขันต่อไหม เด็กๆก็ต้องตายด้วย ฉันไม่ได้ล้อเล่น บรา ปัง บีเดล และใครที่ต้องการให้เข้าไปในอัฒจันทร์ของผู้ชม มันถูกปกป้องด้วยสนามต่อต้านพลังงาน ลูกจะมองไม่เห็นอะไรมากนักบนนั้น แต่ลูกจะปลอดภัยกว่า เราจะไม่เห็นสิ่งใดเลย หากเราไม่สามารถทำตามพลัง สิ้นสุดการสนทนา นายจะอยู่ต่อเหรอ ฉันดูเหมือนกำลังจะไปหรือไง ช่วยเก็บแว่นตาของฉันให้ที อย่าประมาทนะคะ ในที่สุดเราก็จะได้เห็นความลึกลับทั้งสองนี้ในการต่อสู้ ใช่เลย หมอนั่นในก้อนน้ำแข็งจะไม่มีวันตื่นขึ้นมา เบจิโต้ดูจะมั่นใจเกินไปจริงๆ เขามีท่าทีดูซื่อบื้อซื่อบื้อเหมือนไม่มีอะไรจะต้องห่วงเลย ผมล็อกหน้าผากนั่นดูน่าเกลียดเป็นบ้า และบนหลังนั่นหนามที่น่าหัวเราะ เขาดูเหมือนไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรดีเลยจริงๆ ฮีลเลอร์ คุณใช้พลังของคุณได้ไหม โบรลี่เริ่มแตกออก ฉันรู้สึกถึงชีพจร เขายังมีชีวิตอยู่ โบรลี่ที่เริ่มแตกก็พุ่งมือทะลุน้ำแข็งออกมาคว้าตัวนกเอาไว้ มันได้ทุบนกตัวนั้นเข้ากับก้อนน้ำแข็งจนนกตายคามือ มันได้เริ่มขึ้นแล้ว โบรลี่ก็เริ่มการแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานทันที ออร่าสีเขียวแผ่กระจายไปทั่วการแข่งขัน พลังของเขามหาศาลมาก แม้จะเพิ่งตื่นจาก hibernation ก็ตาม โบรี่แปลงร่างจนเสร็จสมบูรณ์ พลังมหาศาลอันเหลือล้น เขาได้เริ่มการปล่อยพลังไปทั่วอย่างบ้าคลั่ง โดยที่ไม่สนใจเป้าหมาย เหล่าเทพไคโอชินปัดป้องพลังงานนี้ทิ้งไป หมอนี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิด โกฮังสองคนก็ปัดป้องพลังที่โบรี่ปล่อยออกมาทิ้งไป เซลกับเซลจูเนียร์แค่ยืนเฉยๆไม่ขยับตัว เหล่าผู้ชมได้รับการปกป้องจาก barrier พวกโบแจ็คก็ได้รับผลกระทบนี้เช่นกัน พลังของโบรี่อันมากมายพุ่งไปทั่ว มันกำลังพุ่งไปหาชาวนาเมกคนนั้น เขาก็แค่เอามือรับเอาไว้ จอมมารบูสนุกสนานกับมัน แต่ไม่ใช่กับบาบิดี้ คาคารอตแค่เตะมันออกไป ฟิวเจอร์ทรังชักดาบออกมาผ่ามันออกเป็นสอง เขาเป็นบ้าไปแล้ว ฉันจะส่งเขากลับไป คลิก อะไรนะมันไม่ทำงาน มีไฟฟ้าลัดวงจร ไฟฟ้าลัดวงจรที่ว่าเป็นฝีมือของซุปเปอร์จอมมารบูนี่เอง มันน่าเสียดายมากถ้าการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะนกตัวหนึ่งที่กังวลเรื่องความปลอดภัยของสนามมากเกินไป โบรี่หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขาก็เหลือบไปเห็นซุนโกคู คาคารอตโต จึงรีบพุ่งเข้าไปหาทันที โกคูของเราจะทำยังไงดีนะ แล้วตอนนี้ก็จบลง